ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ทีนี้ก็มีเรื่องของคนที่ได้รับวัคซีนแล้วมีอาการไม่พึงประสงค์หรือบางท่านเนี่ยถึงขั้นกับเสียชีวิตเนี่ยนะคะต้องมาติดตามกันอย่างใกล้ชิดกรณีนี้ค่ะเป็นผู้หญิงอายุ สามสิบหก ปีนะคะรับวัคซีนป้องกันโควิด
อืม
สิบเก้า ไปแล้วซึ่งเธอก็ฉีดซิโนแวคเข็มแรกไป ยี่สิบหก พฤษภาคม
ครับ
พอฉีดแล้วก็มีอาการไม่พึงประสงค์ก็คือปวดเมื่อยที่แขน แต่ว่าไม่แรงนะคะพอพักดูอาการเสร็จสรรพเรียบร้อยก็กลับบ้านค่ะแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยเริ่มมีไข้แล้วหนักขึ้นเรื่อยๆท้ายที่สุดเธอมาเสียชีวิตเมื่อวันที่
ครับ
สิบ มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
เออและปรากฏว่าคุณแม่เนี่ยบอกนะปกติลูกสาวจะเดินทางไปกลับกรุงเทพอยุธยาทุกวันน่ะร่างกายก็แข็งแรงดีแต่มีอาการบ้างเช่นภูมิแพ้ไทรอยด์ เออแต่หลังจากรับวัคซีนมามีไข้มาตลอดเลย
ค่ะ
จนกระทั่งเจ็ดมิถุนายนนะครับไปหาหมอฉีดยาหนึ่งเข็มกลับมาพักที่บ้านหลังจากนั้นชักเกร็งส่งโรงพยาบาลและก็ปั๊มหัวใจสามสิบนาทีสุดท้ายเสียชีวิต ล่าสุดคุณหมอแจ้งสาเหตุการตายนะมาจากหลอดเลือดตายเฉียบพลันครับแล้วก็ส่งไปชันสูตร พบว่าสมองบวมเพราะขาดออกซิเจน
ค่ะ
นี่ฮะ
หลาย เราก็ไม่รู้ว่า พูดไม่ออก มันเสียใจมากๆเลยนะเรายังบอกเลยว่าเราเป็นอสมนะเราไปคัดกรองเขา ไปคัดกรองให้เขาลงทะเบียนแล้วลูกเราเป็นแบบเนี้ยเรารับได้ไหม เรารับไม่ได้ เราก็เลยบอก ไม่ฉีดยังไงก็ไม่ฉีด ไปคัดกรองให้ชาวบ้านเขามาลงทะเบียน แล้วลูกเราเป็นอย่างเงี้ยแล้วแล้วเขาตอบมาแล้วลูก แกมาคัดกรองแล้วลูกแกเป็นอย่างเงี้ย โอ้มันเสียใจนะมันเสียใจมาก
นี่แสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ค่ะแล้วยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะพี่อาร์ตคุณผู้ชมครั้งนี้เป็นกับคุณตำรวจค่ะสิบตำรวจเอกปิยพงศ์สุรินตะอายุ
อืม
สามสิบหก ปีเป็นตำรวจอยู่ที่เชียงใหม่นะคะเสียชีวิตเมื่อคืนที่ผ่านมาหลังจากฉีดวัคซีนซิโนแวคไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมค่ะ
ครับ
ซึ่งครอบครัวเพื่อนบ้านเนี่ยเชื่อว่าเอ๊ะเป็นมาจากวัคซีนหรือเปล่าเกี่ยวกันไหม
อืม
นะคะทางพ่อของผู้เสียชีวิตเนี่ยบอกว่าลูกชายได้รับคำสั่งว่าต้องไปฉีดวัคซีนซึ่งตัวของลูกชายเนี่ยบอกว่าไม่อยากฉีดนะกลัวผลข้างเคียงแต่ว่าเป็นคำสั่งมาก็ต้องทำตามพอฉีดไปแล้วสามวันแรกมีอาการผื่นคันค่ะเป็นผื่นแดงขึ้นมาแต่ว่าสักพักก็หายไปแล้วก็ไม่มีอาการข้างเคียงหรือว่าอาการไม่พึงประสงค์อื่นๆนะคะ
ครับ อา
ปรากฏเช้ามืดที่ผ่านมาค่ะลูกสะใภ้ออกมาเปิดห้องนอนมาปุ๊บเจอสามีตัวเองนอนอยู่ที่พื้นแล้วปรากฏว่าเสียชีวิตนะคะตอนนี้ก็ส่งร่างไปให้ทางโรงพยาบาลเนี่ยชันสูตรให้ชัดเจนแล้วกันว่าตกลงแล้วสาเหตุนั้นเกิดจากอะไรกันแน่ค่ะ
อืม อืมนี่ฮะแล้วสอดคล้องกับทางคุณหมอที่เป็นผอ.โรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะ ปรากฏว่าหลังจากที่มีการบอกถึงเรื่องนี้เนี่ย เอ่อนายเอกภาพพลซื่อนายกอบจร้อยเอ็ดพร้อมภรรยาลูกๆก็เดินทางไปรับศพนายทิวามวยดี
ค่ะ
ท่านปลัดอบจร้อยเอ็ดนะครับหลังจากเสียชีวิตมาเมื่อช่วงเช้านี้อีกที่ร้อยเอ็ดละ นำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านคือทุกคนไม่ติดใจคือมันมีหลายเคสเกิดขึ้นในช่วงนี้
ค่ะ
ที่นี่เขามั่นใจว่าเป็นโรคประจำตัวนะ
ค่ะ
สอดคล้องกับคุณหมอชาญชัยจันวรชัยกุลนะครับผอ.โรงพยาบาลร้อยเอ็ด บอกว่าสาเหตุการตาย จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มสองที่ผ่านมาหรือเปล่าเนี่ย คือคุณหมอมองว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวน่าจะเป็นเพราะอาการโรคลิ้นหัวใจที่ผู้ตายเป็นอยู่ตั้งแต่ดั้งเดิมนี่ฮะคือบอกผู้ชมอย่างนี้ทุกเคสเนี่ยเดี๋ยวถ้าเขาชันสูตรเสร็จเรียบร้อยเขาจะเอาทุกเคสไปเข้าคณะกรรมการแห่งชาติมีอนุกรรมการทดสอบแล้วก็ตรวจสอบดูผลมันก็ต้องรออีกสักระยะหนึ่งประมาณสักหนึ่งเดือนได้
ค่ะ ค่ะ ส่วนการช่วยเหลือที่เป็นเงินนะ
ประมาณนี้ อืม
ก็ทยอยจ่ายไปแล้วด้วย สี่ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็จ่ายไปเกือบเกือบแปดล้านแล้วด้วยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ